สวัสดีครับ เมื่อนี้พามาส้มลูกสาว
เน็ตที
เล็ดซิบครับ
แม่บ้านๆนั่นเนี่ยยืนซ้อนกันอยู่นั่น
แม่มันอยู่ไสครับ แม่บ้านๆครับ
เออ
จักเดือนครับ
น่าจะหกเจ็ดนี่ละประมาณ
ประมาณเจ็ดเดือนครับ ย่านคักเนาะ
ยังว่า
นี่แม่ครับ นี่ลูก เจ็ดเดือน นี่ลูกตัวอะไรครับแดงๆนี่ครับ
ไหน
แดงๆหน่อยๆครับ
ตัวเถอะตัวนั้น
อืม
นี่ตัวนี้จ้างซี่ว่านี่
โอ้ตัวนี้ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับจักเดือนครับแม่
สิบเดือน
สิบเดือน แม่เป็นทองหรือเปล่าครับ
แม่เพิ่นรอสมคือกัน
มีคอกแม่เลือดครับ บ้านน้องสนม โอ้ตัวนี้ตัวนี้ได้มาใหม่เนาะ หางกกหางใหญ่แห้ง ได้มาใหม่หลายตัวเลยครับพี่น้อง ตัวนี้เพึ่งสนเข้าแล้ว เท่าหลี